ชนาเหมือนกับน้ำทือสาสำหรับชาล้างสิ่งที่สก,กปรกซึ่งมีอยู่ภายในกายวาจาใจของเราใจที่พร้อม้ห้วความเกลืแก่เกดตายอยู่ภายในตัวแต่ว่าเป็นใจที่สก,กปรกจึงต้องชำระล้าง้วย น้ำทือศาสนาเป็นการสร้างงามความดีทั้งหลายนี่ก็เป็นเหมือนกับน้ำที่สะอาดการฝึกหัดสติปัญญาเป็นแก้ไขก็ือว่าน้ำที่สะอาดเพราะคำว่าศาสนธรรมก็ต้องรวมสิ่งแบบนี้เข้าด้วยด้วยสะอาดผ้าที่มันสะอาดก็ไม่นานนึม่ม อะไรอะไรก็ตามที่ไม่สะอาดก็ไม่น่าดูโถชามเป็นชาไม่สอยต่างๆที่ไม่สะอาดมันก็ไม่น่าใชา้จึงต้องชำระล้างให้สะอาดก่อนที่จะนำมาใชา้จิตใจเป็นของโสกปรปกไม่สะอาดมาดั้งเดิมมันเป็นพื้นฐานอันนแห่งความไม่สะอาดที่มีมาปะกะจิตเมื การเวลาที่เราทราบดีทราบชั่วดังที่เราทราบในเวลานี้จึงต้องพย,ยายามชำล้างสิ่งที่โสจครกภายในกายวาจาใจของตนความไม่สะอาดนี่แหละพาให้เกิดความทุกข์ความลำบากในพจน้อยพบใหญ่ขึ้นอยู่กับความสะอาดไม่สะอาดนี้เป็นมูลฐาน ของใจการทำหน้นได้มากน้อยก็คชือว่าตัดความทุกข์ย่ย่นทางเข้ามาเป็นลำดับคำว,ว่าความโกิดแก่เก็บตายก็คือสายทางแห่งความทุกข์ทรมาบากนั่นเองราบเราจะสามารถเก็บกวาด เอาภพากของเราที่เคยเกิดแก่เจ็บตายมาในวัฏฏานี้แม้เพียงคนเดียวเท่านั้นมาร,รวมตัวเขา้ามีวมเป็นกองไว้ให้เราเป็นคนดูจะไม่มีอะไรที่น่ากลัวยิ่งกว่าดูพบชาติดูซากของตัวเองที่เ,เกิดแก่เจ็บตายอยู่ กี่กลับนับในตัวแล้วรวมมาอยู่ในกองเดียวกันอกในกองนั้นไม่ใช่จะมีเพียงแต่ว่ารากมนุษย์ที่เราเคยเกิดเป็นมนุษย์แล้วตายจะมีชากอะไรบ้างเต็มไปหมดที่เราไม่เคยเห็นเลยก็จะได้เห็นในกองแห่พวกชาติทั้งเราที่นํามากองไว้นั้นของบุคคลผู้ดียวนี้เท่านั้นน่ากลัวว่าในโลกมนุษย์เราเนี่ย แทนบินไทยแล้วนี่มันจะไม่มีคี่กองก็เลยซ้ำไป,ไปแล้วมันจะไม่น่ากลัวอย่างไรเราสิ่งอื่นที่เห็นว่าเป็นพิษเป็นภัยไม่เห็นมากมายอะไรเรายังกลัวกันแม้แต่ผีเกิดมายังไม่เคยเห็นตัวผีก็ยังกลัวกันยิ่งเห็นตัวพิษภัยซึ่งเป็นเรื่องของเราเองเป็นตัวของเราเองไปมากองมาให้เราเห็นทําไมเราจะไม่กลัวเพราะเป็นสิ่งที่น่ากลัว ทว่าซากผีก็เราเป็นผีให้เห็นชัดๆไม่ทราบว่าซากผีที่ออกไปจากเราไปเป็นเช่นนั้นเป็นซากผีชนิดใดบ้างเต็มไปหมดแม้เราเกิดมาในโลกนี้เป็นเวลานานเียนไรก็ตามเรายังไม่เคยเห็นเลยซากชนิดนั้นๆที่เราเคยเกิดเคยเป็นมาแล้วแต่มารวมตัวให้เห็นอยู่เฉพาะหน้าเราในกองซากอันเดียวกันนั้นกองใหญ่โตขนาดไหนด้วยแล้วเป็น ซากของสัตว์ชนิดใดด้วยที่คลองครา,า,าอยู่ด้วยกันแล้วมันจะไม่น่ากลัวไงถ้าหลบสะไหลเป็นนู่นเป็นไร่ไม่มีอันใดที่จะน่ากลัวยิ่งกว่าความพบความท่าของเราเล็ดซากผีของเราเราไปกลัวถึงแต่ผีภายนอกไอ้ผีเรื่องของตัวเองที่ไปแสดงตัวในพบในาตินั้นๆแล้วรวมตัวเข้ามาเป็นให้เราเห็นประจันนี้เราไม่ค่อยกลัว ทีนี้เมื่อเราเห็นเช่นนั้นแล้วไม่มีความกลัวใดในโลกนี้จะจะมากยิ่งกว่าความกลัวซา,ากของเจ้าของท่านพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนท่านทรงรู้ทรงเห็นถึงขนาดนั้นแล้วนามาสอนพวกเราให้เห็นภยัยให้เห็นเรื่องของตัวเองว่าเป็นความทุกข์ยากลําบากเป็นไรแต่พบชาติหนึ่งามาเกิดเป็นเพี่งนมนุษย์นี้ก็ไม่สู่ทลายนัก ไอ้พบชาติอื่นๆหนึ่งสิที่มันน่ากลัวหล,ลือเกินน่าขยะกขยงความทุกข์ความลำบากทรมานเอาถามว่าเอาเป็นไปได้อีกเราจะตกนรกตกไหมอยู่ที่ตรงไหนเป็นซากเปรตซากผีอะไรก็ตามให้มาเป็นซากมองเห็นด้วตาเนื้ออีกด้วยแล้วยิ่งจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากมายอีกนะ นี่ก็เพราะเราแม้จะเคยเป็นมาแล้วแต่ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้จำก็จำไม่ได้สิ่งที่เคยเป็นมาแล้วความจำนั้นมันหมดไปเสียโดยความจำไม่มีความหลงลูนนั่นแหละเลยเป็นกำแพงกัน้นภัยที่เราเคยเป็นมาไม่ให้เราเห็นแล้วก็เป็นเครื่องเสริมอยู่ในตัวให้เกิดความประมาท เหมือนนังว่าพบชาตินีอัตภาพเดียวเพียงที่เห็นอยู่รู้อยู่นี้เท่านั้นนี่นี่ก็เป็นกำแพงอันหนึ่งที่กั้นไม่ให้เราสามารถมองเห็นภัยในสิ่งที่เป็นภัยสํสำหรับตัวที่เคยไปแสดงไว้แล้วก็ทำให้เกิดความประหมาะ่านอนใจถึงกับว่าตายหน้าสูญไปซะอะไรเนี้ก็มีจำนวนมากเพราะมันไม่เห็นก็สุดยุสัยที่จะว่ามันมี แต่อย่างน้อยก็ควรเชื่อผู้รู้ผู้ฉลาดดังที่เราท่านหลายปฏิบัติตนนี้ก็ชื่อวเป็นผู้เชื่อเชื่อผู้รู้ผู้ฉลาดนักปราชญ์ทั้งหลายท่านมองเห็นหรืองมีตาอันยืดยาวมีตาอันแหลมคมได้แ,แก่ยานคือพระพุทธเจ้าเป็นต้นที่ทรงพนามว่าโลกมิูรู้แจ้งเห็นสิ่งโลกรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รู้จนดราพบเรื่งค่ัของสัตว์เกิดที่นี่ตายที่นีน่และเป็นมา,มากน้อยกั่าไรถึงเราจะไม่รูออ้มิจำไม่ได้ก็าตามแล้วประมวลมาสู่ ความปัจจุบันที่เป็นอยู่เวลานี้ว่าผู้นี้แหละที่เคยเป็นนักโทษมาแต่ก่อนว่าอย่างนั้นเลยมันจะไปเที่ยวฉกเที่ยวลักเที่ยวปล้นเที่ยวโสดมวัตถูกิงของเงินทองแล้วไปเที่ยวฆ่าผู้ฆ่าคนที่ไหนมาก็ตามเถอะมันนับมาได้เพราะโจรหัวโจมมันลูนามมาตั้งแต่วันเกิดมันรู้จากเดือนสาภาวะทําแต่งานอย่างนี้มาท้งนั้น นั้นจะจําได้ยังไงแม้แต่เจ้าของมันเองมันยังจําไม่ได้ที่มันเคยทําแบบนั้นแต่เมื่อจับตัวได้แล้วก็ให้ทราบว่าตัวนี้แหละคือตัวหัวโจกไปเื่อทําสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นจับเอาตัวนี้แหละใส่พกุกใส่ตางไม่ต้องไปจับเอาเรื่องเอาลาวที่มันไปทาเหล่านั้นนี่เราก็ไม่ต้องไปจับเอานู่นแหละกี่คนมากกี่พบกี่ชาติที่มันเป็นเรื่องผ่านมาแล้วแต่มาจับเอาตัวปัจจุบัน ซึ่งเป็นตัวนักก่อโทษก่อกรรมอยู่ภายในจิตใจนี้ฝึกทรมานกันอยู่ที่ตรงนี้พยายามแก้ไขตัวเป็นพิษเป็นภัยที่คอยแสดงออกอยู่ทุกเวลามลหล่ะณภายในใจของเรานี้ด้วยสติปัญญาของเราคนคิดให้เห็นสิ่งที่เป็นทุกข์ที่เคยมาหนึ่ธาตุาหนึ่งขันก็ให้ประมวลมาในธาตุขันของเรานี้ เวลานี้มีทุกข์มากน้อยเพียงไรตั้งแต่วันเกิดจนมราทาั่งถึงบัดนี้ธาตุขันอันนี้แสดงความทุกข์มามากน้อยเพียงไรก็เต็มธาตุเต็มขันเต็มตัวตลอดมาไม่มากยิ่งกว่านี้ไม่น้อยยิ่งกว่านี้เดีย๋ยเต็มตัวจึงไม่น่าสงสัยในเรื่องทุกข์ที่จะเป็นไปข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างก็เป็นทํานองที่เป็นอย่างนี้เอง ที่เป็นมาแล้วก็เป็นทางน้องที่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างน้อยมากกว่านั่นก่อคือเป็นสัตว์ต่าต้อยสัตว์าภาพอย่างนี้อาจจะมีมากกว่าที่เป็นอยู่เวลานี้ยังไงก็ให้ประมวลมาว่าคือเรื่องกองทุกข์คุณเป็นสาเหตุมาจากความกดแก่เจ็บตายนี่แหละเป็นสําคัญนั่นก็คือเรื่องของที่เลดอาทว่านี่ย เป็นสิ่งที่ปาให้ไปเกิดไปตายอยู่ในที่ต่างๆในภพชาติต่างๆประมวลมาในจิตดวงเดียวพยายามแก้ไขยอยู่ที่ตรงนี้สติพยายามฝึกฝนอบรมให้มีพยายามตั้งสติให้ใกล้คิดกับตัวคืออยู่กับตัวนั่นแหละดีปัญญาใช้ความพิิสพิจารณา โดยถือกองทุกข์จากธาตุจากขันธ์อันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์พิจารณาและเป็นหินลับปัญญาอยู่ในตัวจิตใจจะมีความผ่องใสโดยอาศัยธาตุขันธ์ขึ้นถือว่าเป็นกองทุกนี้มาเป็นปุ๋ยเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจด้วยการพิจารณาโดยทางปัญญาพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านอาศัยธาตุขันธ์เนี้ เป็นตุย้ยหรือเป็นหินหลักสติปัญญาให้คมกร้าเมื่อพิจารณาสิ่งหล่านี้รู้รอบขอบคิดแล้วความท้นทุกข์ก็ไม่ต้องบอกเพราะมันติดสิ่งหล่านี้เองก็จะติดอย่างอื่นใดอันนี้เป็นหลักใหญ่ภายในร่างกายของเราก็ติดขันห้าเนี่ยติดขันห้าติดใจส่อของอันนี้ระติดอย่างอื่นมรู้อย่างอื่นรู้ขันห้า แล้วมันก็ไม่พ้นที่จะรู้ต้นเหตุหรือลากเงาเข้ามูลของมันไม่ได้ได้แก่ใจดูตรงไหนท่านดูให้ชัดด้วยปัญญาด้วยความจดจ่อมันก็เห็นความจริงจากสิ่งนั้นนั้น,น,นบรรดาอาการทั้งหลายที่มีในร่างกายของเรานี้ถ้าดูด้วยความผิดเผนดูสักแต่ว่าดูมันก็ไม่เกิดปัญญานอกจากจะเกิดความลำคาญไนแบบนั้น เพราะนั่นเป็นเรื่องของโลกดูแบบโลกดูแบบธรรมผิดกันดูแบบธรรมดูด้วยความจดจ่อดูด้วยท้ติดด้วยปัญญาอุบายต่างๆต้องเกิดขึ้นจากการดูในลักษณะนี้พระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านเกิดความฉลาดแหลมคมและฉลาดปัดทิ้งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ได้ด้วยการดูแบบที่ว่านี้จิตกับ ธาตุก๊าบทันนี่มันค้าเข้ากันอยู่ตามหลักธรรมชาติของมันซึ่งมีกิเลสเป็นผู้ร้อยละเอาไว้เพราะฉะนั้นจึงมีความจําเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณาสิ่งเหล่านี้ธาตุฐานของเราดูมันทุกระยะทุกขณะพิจารณาถึงความตั้งขึ้นมาเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นยญเป็นชายและกาหนดพิจารณาเพื่อความส่วนความสลายลงไป่งธาตุฐานนี้ียกว่า ความเกิดขึ้นความดับไปหรือความตายความสลายลงไปจนมีความชำนิชำนานเราไม่นับเที่ยวแต่เราถือเอาความชำนิชำนานความคล่องแคล่วของจิตใจได้เห็นสิ่งน,นี้ตามหลักความจริงอย่างจริงใจนี่เป็นผลเกิดขึ้นจากการพิจารณาดยแท้ ถ้าดูเพียงผีเผนดูศัก์แต่ว่าดูดูแบบโลกโลกดูแบบจนแบบจำป้ายแบบอะไรครงคงคงการ,รไปอะไรนั้นไม่เกิดประโยชน์เพราะมันเป็นแบบโลกไปเสียถ้าแบบทำแล้วก็ต้องดูให้เห็นตามความจรงิงของสิ่งที่จรงิงและมีอยู่ภายในตัวของ,งเรามันยังไม่แตกก็กําหนดให้มันแตกได้วางกําหนดให้แตกลงไปตั้งขึ้นมา เพราะเรื่องความจริงมันเป็นอย่างนั้นมันนี้สร้างขึ้นมาครับแตกไปนีผสมกันขึ้นเป็นรูปเป็นกายแล้วสลายตัวลงไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมไปนี่เป็นหลักธรรมชาติของของสิ่งอย่างนี้เป็นอยู่อย่างนี้เพราะจิตเป็นเจ้าตัวกลางเนื่องจากความมุนแรงของตัวเองพาให้เป็นเช่นนั้นจึงต้องในอบรมจิตใจให้มีความเฉลียวฉลาดด้วยสติปัญญาทันกับเหตุการณ์ ถึงเวลากล้าหาญกล้าหาญเช่นเดียวกับความขี้ขลาดวกลัวนั่นหละไม่ผิดอะไรกันเวลากลัวก็กลัวมากที่สุดสิ่งที่สัตว์โลกกลัวก็คือเรื่องความตายไม่มีสัตว์ตัวใดจะมีความกล้าหาญต่อสิ่งนี้เลยทั่วโลกดินแดนมีความมีความตายเป็นสําคัญที่ยังจิตของสัตว์โลกให้กระทบกระเทือนือชอกช้ำอย่างหนักได้แก่ความกลัวตาย เมื S <S <々>่อได้พิจารณาเรื่องความตายนี่ให้เห็นชัดเจนตามความจริงแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะกระหายิ่งกว่าใจอีกที่รู้เรื่องความตายิดความกล้าหายขึ้นมาเพราะการหลงเรื่องความตายทําให้เกิดความกลัวการรู้เรื่องความตายทําให้เกิดความกระหายขึ้นมาในลักษณะเช่นเดียวกันหรือมันเป็นคู่คู่แข่งกันความกลัวกับความกล้าเป็นคู่แข่งกัน ในเวลาเดินทางคือการปฏิบัติคือกําลังปฏิบัติอยู่แต่เมื่อได้ผ่านพ้นจากความแข่งกันทั้งสองนี้แล้วความกลัวก็ไม่มีความกล้าก็ไม่มีคือพ้นไปแล้วก็รมศาสตรจะมากล้าหาอะไรอีกจะมากลัวหาอะไรอีกความกลัวจึงหมดความกระทบกระทวนความกระเพื่อมของใจจึงไม่มีความกลัวก็เป็นความกระเพื่ม เป็นความขายาดจิตใจความกล้าก็เป็นความกระเพื่อมความขายาดจิตใจไปชนิดหนึ่งความไม่มีกล้าไม่ความไม่กล้าไม่กลัวเพราะความรอบคอบโดยสมบูรณ์แล้วนั้นไม่มีจิตใดมากระทบกระเทือนไม่ไม่มีความกระเพื่อมจิตใจต่อจิตใจเลยนี่เป็นสภาพที่ปกติริอจริง่งนลวลนวลนี่พิดกันหน่อย ในภูมินี้ก็เกิดขึ้นมาจากการพิจารณาความกลัวก่อนจนเกิดความกล้าหาญขึ้นเมื่อแก้ความกลัวได้ก็เกิดความกล้าขึ้นมาถัดไปจากนั้นก็แก้ได้ทั้งสองความกลัวก็แก้ได้ความกล้าก็หายไปเพราะเป็นสิ่งนี้ต้องชำระด้วยกันทั้งสองนี่เป็นสิ่งที่จะปล่อยวางด้วยกันทั้งสองอย่างเช่นเดียวกับคําว่าบาปและบุญบุญต้องบาต้องอาศัยไปตลอด สายทางที่เดินอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้แต่เมื่อได้พ้นแล้วคําว่าบุญและบาปก็ปล่อยไปได้ก็ปล่อยไปเช่นเดียวกันดังที่ท่านสอนไว้ในธรรมว่าบุญยับปลาปะปะหินะบุคคลได้แก่พระอรหันต์ท่านผู้มีบุญและบาปอันละเสียแล้วนาคาว่าบุญก็เหมือนกับสายทางเดินของเราเราต้องการไปถึงจุดใดทางมีความจําเป็นต่อการ เดินของเราจนถึงจุดนั้นเมื่อถึงจุดนั้นแล้วทางก็หมดความหมายหรือหมดความจําเป็นไปคำว่าบุญนี่ก็ส่งถึงเราจนกระทั่งถึงมิมดุดบุญกุศลที่เราสร้างมาทั้งหมดนี้เป็นเครื่องสนับสนุสนเราจนกระทั่งถึงมิมุดคือความหลุดพ้นเมื่อหลุดพ้นแล้วคำว่าบุญและบาปซึ่งเป็นส่วนสมมุติด้วยกันทั้งสองเงื่อนก็ผ่ันไป,ไปเอง มนแท่ท่านจะสลัดปัดทิ้งบุญไม่ชอบบุญอย่างนั้นนี่เป็นความรังเกียจในบุญเป็นความขายะแขยงในบุญเห็นเห็นว่าบุญขึ้นแต่ก่อนเห็นว่ามีคุณค่าแล้วบัดน,นี้กลายเป็นศัตรูขึ้นมาแล้วสลัดถัดปัดทิ้งเสียอย่างนี้ไม่ใช่เมื่อพอแล้วมันก็ปล่อยกันเองเช่นเดียวกับเรารับทานอาหารรับทานไปรับทานไปเมื่ออิ่มแล้วมันก็ปล่อยกันเองเช่นเดียวกันไม่ใช่จะไปเบื่ออาหารกลังเกียดอาหารประโธยไป เกียดอาหารอย่างนั้นไม่ใช่เป็นความอิ่มพอในทตุขันแล้วมันก็ปล่อดกันตปเองโดยหลักธรรมชาติทังหมันี่คําว่าละบุญก็เป็นอย่างนั้นส่วนบาทคือความสมองในตั้งใจตั้งใจตะตั้งใจถอนต้นเหตุทองหมนคืออะไรมันทําให้เกิดเป็นบาปขึ้นมาเป็นความเศร้าหมองขึ้นมามีอะไรเป็นสาเหตุแก้สาเหตมุมันเมื่อแก้สาเหตุลงไปได้แล้วความเศร้าหมองซึ่งเป็นผลมันก็ดับไป การแก้เหตุแก้แกสาเหตุแห่งความชั่วทั้งหลายให้ความสมองสิ้นไปนั่นก็คือเป็นการสร้างกุศลภายในตัวคือความฉลาดขึ้นมามันมีความฉลาดมันก็แก้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เมื่อความฉลาดพอตัวแล้วก็แก้สิ่งนี้บบได้สิ่งนี้ได้เมื่อแก้ได้หมดโดยสิ้นเชิงแล้วความความฉลาดก็หมดความหมายไปเองคือมันผ่านมันไปโดยหลักธรรมชาติเหมือนดังคําที่ว่าชาติปัญญาหล่าน,นี้เป็นต้นเป็นเครื่องมือทํางานแก้กิเลสทุกประเภทจะ พ้นประจักสติปัญญานี้ไม่ได้เลยเป็นเครื่องมือไปสําคัญมากในการแก้กิเลสทุกประเภทแต่เมื่อเวลาแก้กิเลสสัจนหมดไม่มีอะไรเหลือภายในจิตใจแนละ้วสติปัญญาซึ่งเป็นเครื่องมือก็ผ่านไปเองเหมือนเราเราปล่อยมือปล่อยเครื่องมือนั่นเองเพราะทำงานเสร็จแล้วเครื่องมือก็ต้องปล่อยสติปัญญาเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป็นผลที่เราจะพึงรับไว้ตลอดไป เป็นเครื่องมือฟังท่านพูดไว้เป็นไรสมาธิสมาธิสังกปูเป็นต้น,นเป็นมนัะฟังระหวางมาักมักแปลว่าอะไรแปลว่าทางเดินหรือเครื่องมือทํางานเพื่อแก้กิเลสทางเดินของจิตนี่เป็นทางเดินอันราบรื่นดีงามปลอดภยัยเป็นมัชชิมาเป็นศูนย์กลางแห่งความถูกต้องดีงามทุกสว่วน ถูกต้องในการแก้กิเลสตัญหาอาสวะทุกประเภทไม่มีเครื่องมือใดจะเหมาะสมหรือเหมาะที่สุดยิ่งกว่าเครื่องมือคือมักแปดนี้เนี่ยและเป็นทางตรงแนวต่อมาผลนิพานก็คือทางสายนี้ทั้งเรียกว่ามัชชิมาเนี่แม้เช่นนั้นเมื่อถึงจุดหมายปลาทางแล้วความามัชชิมาซึ่งเป็นหนทางนี้ก็หมดความหมายเอง พอถึงที่แล้วใครจะไปกอบโขลยหรือแบบขามอนทางไปแบบไปหลั็เป็นไปตามความริดเนี่ยที่ตันว่าบุญญาปาปะไปาห,หน้าบุคคลผู้บุญญาบาปบรรดาเสียแล้วนะละแบบนี้เองใช่ละแบบตั้งใจฉลัดปัดทิ้งเป็นสิ่งที่น่าเพราะเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะว่าหวาเสียวน่าเกลียดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นถ้าจะไปกลัว้นทาง เขาจะปฏิบัติทุนทางทางไปที่เดินไปแต่เมื่อไปถึงที่แล้วมันก็ผ่านกันไปเองหรือหมดความหมายกันไปเองอย่างนั้นต่างหากที่ินจิตก็เดินสุดทางอยู่ถ้าว่าจะอยู่หรือถ้าว่าอยู่อยู่ด้วยความเมื่อสุดใจนะถ้าว่าอยู่ก็อยู่ด้วยความเมื่อสุดใจ ไปด้วยความมรสุทใจรู <Yeah. S 1> ้อยู่ด้วยความมรสุดไปด้วยความบริสุดทุกอาการไม่ไม่ไม่ละความบริสุทธิ์จิตที่บริสุทธิ์ลวเป็นเช่นนี้นี่คือจิตที่ที่ผ่านพ้นจากภัยทั้งหลายแล้ว <Yeah. S 1> หมดด้วยใหญ่เอ <Yeah. S 1> yeah. ่ยทนทีวิเศษ ท่านรู้สึอย่างนี้ถาดขันก็เหมือนกับเราๆท่านาน,นั่นแหละมีการเจ็บการปวดไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาปวดหัวต,ตัวร้อนไม่ผิดกันอะไรแหละก็ถาดขันมันเหมือนกันมันก็ต้องเป็นกองทุกข์เหมือนกันนั่นแหละเป็นต่เงววิชช์ที่แยกตัวออกได้โดยสิ้นเชิงแล้วนั้นไม่มีการกระทบกระเทือนถึงจิต เนี่ออาการของธาตุถันจะเป็นมากน้อยเกี่ยงไรก็ทราบตามอาการของมันที่แสดงตัวโดยทางปัญญาที่เคยทราบไว้แล้วแม้ปัจจุบันที่ตากฏขึ้นมาให้เป็นความทุกข์เฉพาะหน้าก็ไม่หลงเพราะปัญญาไม่พาให้หลงนอกจากคมโงต่ตอนนั้นเองทายคนหลงีปัญญาเมื่อไดแต่งกปะุรูปผูพรงไปหมดแล้วก็ไม่ไม่มีอะไรที่จะมาหลอกปัญญาได้อีกเพราะเห็นชัดตามเป็นจริงอยู่แล้วโดยหลักธรรมชาติขาดตัวแล้วเนี่ยไม่มีอะไรกำเริบ ราะฉะนั้นเริ่ถาดขันจะแสดงไปเป็นตามอาการของมันในลักษณะใดก็ทราบตามลักษณะนั้นๆจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของของขันที่มันทนไม่ไหวมันสลายตัวลงไปก็สศร้มันสลายตัวลงไป,งไปไอเจ้าผู้บริผู้บริสุทธิ์ก็ม่ได้สลายไปตามท่าทมขันขึ้นเป็นตัวสมมุติผู้เป็นยิ้มมุดก็เป็นไปตามยิ้มมุดผู้เป็นสมมุติก็เป็นไปตามสมมุติของเขาเนี่ยทางอันก็จริง นี่แบบประมวลเรื่องความเกิดความตายทั้งหลายมามากมาน้อยจําได้มาได้ก็ตามให้ประมวลลงมาในธาตุขันของเรากองทุกทั้งมวลที่เกิดเป็นมากี่พบกี่ชาต็ตให้ประมวลลงมาในกายในจิตทั้งเราที่กําลังปรากฏอยู่เวลานี้และแก้ไขกันลงที่จุดนี้จนให้รู้ตามเป็นจริงของมันทุกแง่ทุกมุมทุกสัตว์ทุกส่วนทั้งธาตุทั้งขันทั้งจิตใจโดยเฉพาะจนกระทั่งไม่จนกระทั่งไม่มีอ,อะไรเหลือ เป็นสิ่งที่ได้รับอยู่ภายในจิตใจให้ลูกหลงอีกเลยก็เชื่อเป็นผู้รู้แจ้งแจงตลอดในสัจธรรมทั้งหลายหรือเป็นโลก,กวิถูรู้แจ้งโลกภายในขันข้องตนงโลกคือขันรู้แจ้งโลกคือขันนั่นนี้แล้วก็หมดปัญหาปัญหาเรื่องความทุกข์ความลำบากที่จะเคยเป็นมาติดกับตัวกันก็มายุติกันลงที่จุดนี้ในเด่งที่จะเป็นต่อไปข้างหน้า ตร้างพสร้งสางชาติเกี่ยวกับจองอปาช้าเกิดแก่เกิดกายในสถานที่นั้นพบนั้นพบนี้ก็หมดปัญหาลงในปัจจุบันนกิจที่บริสุดและด้วยสติปัญญาเป็นเครื่องชำนะเนเรื่องก็ยุติเปลี่ยตอนนี้และการสแสดงก็ยุติเปลี่ยนตอนนี้อาละเอวังมาถึงนี้ไม่มีทางไปๆๆๆ ก็รู้ฮะไอ้ตัวพวกตัวนี้มันมีเป็นไตรลกักษณ์หรือเปลา่ามันจะเสื่อมลงไปได้อ๋อมันมันมีสิ่งที่เป็นไตรลกักษณ์อยู่ในมันนั่นคือเราเราจงพูดได้ว่ามันเป็นไตรลักษณ์ได้สิ่งที่แทรกสิ่งนี้มันคือสมมติที่เล็กแม้นิดนึงก็เป็นสมมตินัน่นแหะคือไตรลกักที่กิดว่าจเจริญนขึ้นทีือเสว่อรงเนี่ย าอาการทางจิตทั้งสายดีสายชัวย่วมันมีอยู่ภายในจิต่ันว่าจิตเจริญขึ้นจเจริญขึ้นนีก็หไม้ถึงว่าจิตมันค่อยอาการทางจิตค่อยดีขึ้นน,นะมันแสดงความกระหว่างอาจารยแจ้งมานี่เห็นชัดโดยลำดับๆลูกผ่องใสไปโดยลำดับๆเนีย่ย,ย,ย,ยนี่เป็นอาการทางจิตทั้างนั้นแต่เราต้องเดินตามนี้ไม่เดินตามนี้ไม่ได้เพราะทางอยู่นี่ฉันพยายามให้มันจะริญขึ้นเรื่อยๆเพราะมันจะไปถึงขีดมันจะต้องไปแบบนี้ไปแบบอื่นไม่ได้เนี่ อนนี้ต้องบอกว่าจิตเวลานีนจิตเจริมเวลานี้จิตเสื่อมเพว่าจิตจริงๆถึงจะไม่เจริมไม่เสือ่อมก็ตามแต่ว่าเราจะสามารถเอานั้นเ,เอาไม่ได้นี่อันนี้มนันนี้อยู่รอบตัวของจิตจึงต้องแก้ไขตรงนี้เข้าไปัเรียกว่าจิตมีไตรลักเพราะจิตมบนนีพพาให้มีเข้าใจมันหมดแต่นี้แล้วอาการก็เป็นอาการที่แบบมันดีมันช่วก็มี มันหมดทั้งมดตัวประกันตัวเครื่องายดีสายชั่วแล้ที่พูดตะกี้นี้ว่าปาปะกเป็นงาบุกคุคุณยาปลาปากนี่บุกบุญบุญ่ายดีปลาปากแปลว่าบาป่ายเศร้าหมองที่ฐานห้เกิดความทุกข์พราะมันผ่านนี้แล้วซึ่งเป็นอาการที่จะให้เกิดเพือให้เจริญให้ส่วนมันสองอันนี้มันเป็นคู่แข่งกันบาปกับบุญนี่เป็นคู่แข่งเพราะทั้งสองนี่มันข้าจากกินเเย็นนี้มันก็หมด คำที่ว่าจเจริญไม่เสรอจหมดเลยเพราะไม่มีสมมติเขาไปแทรกเลยมันก็มันพูดไม่ได้เียอ,อาจจะเจริญไม่เสรอจเพราะมันไม่จเจริญไม่เสรอจนี่ <c oughs> มันเข้าตัวพอแล้วเนว่าพอถึงขั้นมัดจิมาในหลักธรรมชาติท่าน้าพูดถึงหนึ่งเป็นฝ่ายผลแล้วก็นี่คือหลักมัดจิมาผลในหลักธรรมชาติเลือกผลอย่างมัจจิมาในหลักธรรมชาติฝ่ายมานี่เดินเข้าไปเดินเข้าไปก็เป็นมัดจิม,มาคือย์การตรงแน่วต่อกฎหมายอันนี้พอถึงจุดหมายอันนี้แล้ว อันนี้ก็เป็นมัจจิมาในหลักธรรมชาติคือมัจจิมาในสายผลโดยหลักธรรมชาติจดถึงว่าจิตที่มันเสื่อมไปนั่นเองจะเลินไปนี่งอกอรู้สึกหูดหูดอนไรถึงเรียกว่าอาการนี่กับอาการเรียก่จิตอาการเรียกว่าธรรมคือจิตที่ับไม่มีเวลานาทีอะไรทจะเกี่ยวข้องเลยถ้ามีการสถานที่ก็จะเกี่ยวข้องกันไ,ไง สงัดเงียนั่งดีเวลากลางวันนี่เดินดีกว่านั่งอัรนแหภาพเองนะฉันหันแล้วไม่ได้นั่งมันจะดีมากเกินไปก็พามันเดินอ่านั่งมันง่วงว่าไงต้องเดินหน้ตอนคืนหรือสงันี้นั่งดีคือจิตมันแน่วถ้าใจมันพักนี้มันก็นแน่ว ถ้าดิจิพนาทางด้านปัญญานี่มันก็หมุนมันละเอียดและออกมาคือมันซึมซาบมันซึ้งไปทุกเนี่ทุกมึงของปัญญาที่ธาตุขันมันมันก็เบาตอนนั้นธาตุขันมันช่วย